ยินดีต้อนรับสู่อาณาจักรภูผาฟังเพลิน อาณาจักรที่จะพาคุณไปสู่โลกแห่งการฟัง ขอบคุณสำหรับการกดไลค์ กด Subscribe ติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน และกดแชร์ The King มิติอาณาจักรราชา ตอนที่ 15 เต่านินจา หลังจากตรวจสอบสิ่งที่คาดเดาไว้แล้ว ซุนเฟยก็ตัดสินใจออกจากตัวละครจอมเวทมันไม่ได้หมายความว่าเขาจะไม่อยากฝึกอาชีพจอมเวท แต่เขาไม่เชี่ยวชาญและคุ้นเคยเท่าอาชีพคนเถื่อนอีกทั้งในโลกความเป็นจริงเวลาไม่รอคนตอนนี้เมืองแซมบอร์ดกำลังเผชิญหน้ากับความเป็นความตาย เขาตัดสินใจที่จะมุ่งเน้นฝึกทักษะอาชีพคนเถื่อนชั่วคราวเลือกตัวละครเกมที่สามารถ up level ให้ขึ้นสูงเร็วๆจะดีกว่าจะได้เป็นประโยชน์มากขึ้นในยามทำสงครามปกป้องเมือง คิดในใจเพียงชั่วครู่ ซุนเฟยก็ออกจากเกมมาที่ฉากเริ่มต้นเข้าเกมทันทีตอนนี้ซุนเฟยเริ่มเข้าใจพื้นฐานรูปแบบการดำเนินงานของเกมลึกลับนี้แล้ว มันดำเนินงานผ่านทางความคิดด้วยวิธีนี้เพียงแค่คิดทุกอย่างก็จะกลายเป็นจริงขอแค่เพียงตั้งสมาธิเลือกสิ่งที่ตัวเองต้องการในใจ โดยปกติเวลาเล่นเกมคอมพิวเตอร์ในโลกก่อนจะใช้เมาส์ในการดำเนินการจอโฮโลแกรม3มิติก็ปรากฏขึ้นตรงหน้าซุนเฟยคราวนี้เขาเลือกตัวละครคนเถื่อนเลเวล 5หลังจากยืนยันก็เข้าสู่เกมความรู้สึกไร้แรงโน้มถ่วงกลับมาอีกครั้ง ภาพเบื้องหน้าพร่ามัวไม่ถึงเสี้ยววินาทีก็เข้าสู่เกมอย่างราบรื่นครั้งนี้เขาได้ปรากฏตัวขึ้นที่บลัดมอร์ เขาปรากฏตัวอยู่ในส่วนที่ลึกที่สุดของถ้ำบนพื้นเต็มไปด้วยเลือดและเศษซากของเหล่ามอนสเตอร์หลังจากที่ซุนเฟยทำ quest กำจัดสัตว์ร้ายในถ้ำที่ชั่วร้ายเสร็จสิ้น ตอนนี้เขากำลังยืนอยู่หน้าบอลแสงสีน้ำเงินรูปวงรีที่มีขนาดใหญ่ราวๆ2 เมตร ครั้งที่แล้วหลังจากที่ซุนเฟยเปิดใช้งานประตู teleport ของม้วนคัมภีร์กลับเมืองยังไม่ทันจะได้ใช้ก็ถูกส่งออกมาจากเกมเสียก่อน ไอเทมโทรมๆถูกโยนทิ้งจนเกลื่อนพื้น ซุนเฟยตรวจสอบกระเป๋าของตัวละครคนเถื่อนไอเทมที่มีค่าเขาก็เก็บไว้ในนั้นเรียบร้อยแล้ว ซุนเฟยมองรอบๆก็ไม่มีอะไรสูญหายไปเขาจึงก้าวเข้าไปที่ประตู teleport สีน้ำเงินภาพเบื้องหน้าเปลี่ยนไป เสี้ยววินาทีต่อมาตอนนี้เขาก็ได้ปรากฏตัวขึ้นในค่ายโรเจอร์แล้วค่ายโรเจอร์ตอนแรกมีฝนตกปรอยๆตอนนี้ก็หยุดตกแล้วเพียงแต่อากาศยังมืดครึ้มอยู่นิดหน่อยเหมือนเมืองอุตสาหกรรมที่มีมลพิษร้ายแรงในโลกก่อน มันยังคงทำให้ผู้คนรู้สึกอึดอัดใจมีเพียงอากาศของที่นี่ทำให้ซุนเฟยรู้สึกสดชื่นจนน่าแปลกใจ ซุนเฟยรีบไปหาแม่ชีอาร่า บทสนทนาไม่มีอะไรแตกต่างกับในเกมโลกก่อน ซุนเฟยได้รับรางวัล quest ครั้งนี้คือคะแนนทักษะ1คะแนนสามารถเลือกเพิ่มทักษะอะไรก็ได้ในทักษะคนเถื่อน ซุนเฟยแทบไม่คิดเขารีบอัพทักษะควบคุมขวานด้วยสถานการณ์ปัจจุบันมันไม่ง่ายเลยที่เขาจะพัฒนาทักษะทุกอันให้เท่ากัน ซุนเฟยจำเป็นต้องเลือกเพิ่มทักษะที่แข็งแกร่งที่สุดของตัวเองก่อนเพื่อยกระดับพลังการต่อสู้ของตัวเองขึ้นไปอีก ความจริงยอดฝีมือของฝ่ายศัตรูไม่น่าจะมีแค่แลนเดสคนเดียว ซุนเฟยต้องรีบเพิ่มความแข็งแกร่งตัวเองให้เร็วที่สุด เมื่อปรับทักษะเสร็จแล้ว ซุนเฟยก็สอบถามแม่ชีอาร่าทันทีแม่ชีอาร่าที่เคารพข้ามีคำถามสัก2 ถึง 3อย่างอยากจะข้ารู้ว่าท่านอยากถามอะไรท่านนักผจญภัยหนุ่ม ราวกับว่าผู้นำค่ายโรเจอร์จะมองทะลุความคิดของซุนเฟยออกใบหน้าของเธอเต็มไปด้วยรอยยิ้มข้ายินดีมากที่จะตอบคำถามของท่าน แต่อย่างแรกที่ท่านจำเป็นต้องทราบคือในค่ายโรเจอร์หากท่านประสงค์สิ่งใดย่อมมีราคาตอบแทน ดังนั้นสิ่งสำคัญคือท่านมีสิ่งใดที่ทำให้ข้าสนใจบ้าง เวนเอ๋ยมนุษย์ป้านี้พูดตรงชะมัด ซุนเฟยถูกคำพูดตรงไปตรงมาของอาคาร่าทำเอาเงิบจนพูดไม่ออกทีแรกยังคิดว่าแม่ชีจะไม่ถูกสิ่งของนอกกายมาทำให้หวั่นไหว แต่ใครจะรู้ว่าอาคาร่าผู้นำของค่ายโรเจอร์ผู้ยิ่งใหญ่จะขอสินบนซึ่งซึ่งหน้า ซุนเฟยรู้สึกท้อแท้สุดๆก็ได้ใช้เหรียญทองได้ไหม ซุนเฟยถาม ได้สิ รอยยิ้มบนหน้าของอาคาร่าพลีบานเหมือนดอกไม้แรกแย้มคำตอบละ 2,000 เหรียญทองแน่นอนว่าราคาขึ้นอยู่กับคำถามที่ท่านถาม อาจจะมีคำตอบบางคำถามที่ท่านตอนนี้คงไม่สามารถใจไหวแน่ๆซุนเฟยเห็นอีกฝ่ายมีปฏิกิริยาแบบนี้ในใจก็ปีติยินดีคิดว่าอีกฝ่ายสามารถตอบคำถามที่ค้างอยู่ในใจเขาได้ เขาเริ่มตรวจสอบกระเป๋าตัวเองดวงตาปรากฏความขมขื่นจนถึงตอนนี้ทั้งเนื้อทั้งตัวเขามีแค่ 1,100 เหรียญทอง คำตอบสักคำถามเขาก็ไม่มีปัญญาซื้อแน่นี่เป็นวิธีที่ดีแล้วแน่เหรอ ซุนเฟยอดไม่ได้ที่จะนึกเปล่งถ้อยคำด่าในใจความจริงแล้วยายป้านี้โคตรใจดำเลย คำถามข้อหนึ่งก็ล่อไป 2,000 เหรียญทองทำไมไม่ถือมีดมาปล้นกันเลยล่ะ ดูเหมือนว่าบิดาคงต้องขายไอเทม หือ เดี๋ยวก่อนนะไอเทม ซุนเฟยเก็บไอเทมสีเขียวในกระเป๋าอยู่2อันทันใดนั้นในใจก็พลันสั่นไหวในเมื่อเหรียญทองยังใช้ได้งั้นไอเทมหลักก็น่าจะใช้ได้เหมือนกันใช่ไหม เขาแอบก่นด่าความงกของอาคาร่าอยู่ในใจก่อนจะหันหน้าไปถามอย่างนอบน้อมว่าท่านแม่ชีอาร่าผู้สูงส่งเหรียญทองของข้าไม่พอ ไม่ทราบว่าสามารถใช้ไอเทม2อย่างนี้แทนได้ไหม เขาพูดพลางหยิบสนับมีดและคทาจอมเวทที่ส่องประกายแสงสีเขียวเรืองรองทั้งสองอันออกมาดวงตาอาคาร่าเปล่งประกาย Magic item ใช้แทนกันได้ระดับไอเทมนี้ไม่ได้ปรากฏในค่ายโรเจอร์มานานมากแล้วท่านนักผจญภัยหนุ่มกริมวานและจาเวลินมูลค่าของมัน 8,000 เหรียญทองท่านสามารถถามได้4ข้อ อาคาร่าเป็นแม่ชีระดับสูงมีความสามารถในการประเมินไอเทม ดังนั้นจึงไม่จำเป็นต้องใช้คัมภีร์ประเมินเพียงแค่กวาดสายตามองก็สามารถเรียกชื่อ magic item ทั้งสองอันได้ ในตอนที่เธอประเมินไอเทมเห็นได้ชัดว่าดูจริงจังทั้งน้ำเสียงเผยให้เห็นถึงความเคร่งขรึม นอกจากชุดแม่ชีสีม่วงที่เธอสวมใส่แล้วเธอก็ไม่ต่างอะไรกับแม่ค้าหน้าเลือดดีๆนี่เอง 8,000 เหรียญทอง น้อยไปไหม ซุนเฟยแทบอยากจะร้องโวยวายที่จริงเขาก็ไม่รู้ราคาของไอเทมทั้งสองอันนี้หรอก แต่เพราะว่าภาพลักษณ์ก่อนหน้านั้นทำให้รู้สึกว่าราคาที่อาคาร่าพูดมาต่ำเกินความเป็นจริง ดังนั้นซุนเฟยจึงรู้สึกว่าราคามันจะต้องสูงกว่านี้แน่ๆแม่ชีอาร่าผู้สูงส่งเอาแบบนี้ไหมพวกเราเลิกพูดเรื่องเงินเงินทองทองกันเถอะมันดูหยาบคายไม่เหมาะกับฐานะผู้นำของค่ายโรเจอร์อย่างท่าน เอาเป็นว่าไอเทม2อันนี้แลกกับ5คำถามแล้วกันหลังจากนี้ถ้าข้ามีไอเทมที่คล้ายๆกันอีกจะนำมาให้ท่านท่านคิดว่าเป็นอย่างไรบ้าง อาคาร่าได้ยินแบบนั้นเกือบจะร้องเฮ้ยออกมาเสียด้วยซ้ำที่แท้ไอ้นักผจญภัยหนุ่มคนนี้ก็เป็นพวกหน้าด้านและยังอายปากบอกไม่ต้องพูดเรื่องเงินเงินทองทองแต่ทำไมจาก4คำถามเพิ่มเป็น5คำถามได้ล่ะ มันไม่เท่ากับว่าเพิ่มราคาไอเทมอีก 2,000 เหรียญทองเหรอแล้วยังมีหน้ามาบอกว่ามันหยาบคายอีก แต่พอเธอลองคิดไปคิดมาเธอก็ยอมรับข้อเสนอของซุนเฟยหลายปีมานี้ก็มีแค่นักผจญภัยหนุ่มตรงหน้าเพียงคนเดียวที่มาที่ค่ายโรเจอร์ และเป็นคนแรกที่สามารถเอาชีวิตรอดจากฝูงมอนสเตอร์มาได้ในค่ายโรเจอร์ แม้ว่าจะมีรกหญิงที่มีพลังมหาศาลแต่พลังของพวกเธอแค่รักษาความปลอดภัยของค่ายก็เต็มกลืนแล้ว ยิ่งไม่ต้องพูดถึงเอาชีวิตรอดจากพวกฝูงมอนสเตอร์แล้วนำไอเทมที่ดีๆกลับมาด้วยและอาคาร่าสามารถรู้สึกได้อย่างชัดเจนว่า ยิ่งเวลาผ่านไปนานเท่าไหร่พลังของเดียบโลก็ยิ่งกัดกร่อนพลังงานของโลกนี้ เธอมีแผนสำคัญสำคัญมากมายที่จำเป็นต้องให้นักผจญภัยตรงหน้าไปทำให้สำเร็จ ข้ารู้สึกซาบซึ้งกับความใจกว้างของท่านเหลือเกินแม่ชีอาคาร่าที่ทรงเกียรติคำถามแรกคือทำไมข้าถึงได้มายังโลกนี้ ท่านนักผจญภัยหนุ่มอาคาร่าใช้ดวงตาแปลกๆจ้องมองมาที่ซุนเฟยก่อนจะพูดอย่างช้าๆว่าข้าไม่รู้หรอกว่าท่านมาจากไหนเพราะว่าในการรับรู้ของข้าท่านไม่ใช่คนของโลกนี้ แต่ข้ามั่นใจว่าที่ท่านมาที่นี่แน่นอนว่าเป็นความประสงค์ของพระเจ้าโลกนี้ต้องการท่าน หา เป็นความประสงค์ของพระเจ้า นี่เป็นคำตอบเหรอ ซุนเฟยพลันตกตะลึงไม่ผิดแน่นี่เป็นคำตอบยายป้าอาคาร่าพูดอย่างมั่นใจพลางพยักหน้าด้วยสีหน้าจริงจัง ซุนเฟยพลันหน้ามืดอยากจะเปล่งถ้อยคำด่าเต็มแก่ เป็นความประสงค์ของพระเจ้า เป็นคำตอบที่ช่วยอะไรอย่างนี้ตอบกับไม่ตอบมันต่างกันตรงไหน พระเจ้าอะไรตัวเองไม่รู้จักหรอกสำหรับคนที่ตั้งแต่เล็กจนโตเติบโตมากับวิทยาศาสตร์เขาไม่เชื่อเรื่องพระเจ้าอะไรนั้น คำตอบของแม่ชีอาร่าก็เหมือนกินข้าวเพื่อไม่ต้องหิว แต่ผู้ที่อยู่ใต้ชายคาจำเป็นต้องก้มหน้า บอกทีใครตาบอดให้ยายป้านี้เป็นผู้นำของค่ายโรเจอร์ ซุนเฟยร้องเพลง Heartless You ของเฉินเสี่ยวชุนในใจพลางน้ำตาตกในอดทนไว้เขารีบถามคำถามข้อที่สอง คำถามข้อที่สองถ้าข้าถูกฆ่าในระหว่างต่อสู้กับพวกมอนสเตอร์จะมีโอกาสฟื้นคืนชีพไหม นี่เป็นคำถามที่สำคัญที่สุดสำหรับซุนเฟยระบบเดียโบลมี quest มากมาย quest ก่อนหน้านี้ที่เขารับเป็นแค่ quest เริ่มต้นหลังจากที่ level up ความแข็งแกร่งก็ยิ่งเพิ่มขึ้นด้วย และภารกิจก็ยิ่งยากขึ้นไม่ช้าก็เร็วเขาจะต้องปะทะกับบอสที่มีเลเวลสูงและพลังที่แข็งแกร่งมากเมื่อเวลานั้นมาถึงเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะไม่ม่องเท่ง ดังนั้นก่อนที่เรื่องนั้นจะเกิดขึ้นซุนเฟยจำเป็นต้องรู้ให้แน่ชัด ในโลกนี้ระบบจะเหมือนเกมคอมพิวเตอร์ในโลกก่อนหรือเปล่า ที่หลังจากตัวละครตายแล้วสามารถมีโอกาสฟื้นคืนชีพ แม่ชีอาคาร่าพลันมองชุนเฟยด้วยสายตาแปลกๆท่านนักผจญภัยหนุ่มข้าต้องยอมรับว่าสิ่งที่ท่านรู้อยู่ไกลเกินกว่าที่ข้าคิด ไม่ผิดเลยก่อนหน้านั้นนานมากแล้วหากนักผจญภัยที่อยู่ที่นี่ได้ตายก็จะได้รับพลังของพระเจ้าและสามารถฟื้นคืนชีพได้ พูดถึงตรงนี้ความเร็วในการพูดของแม่ชีอาร่าก็ช้าลงแต่ว่านั่นมันก็ผ่านมานานเหลือเกินทุกเวลาทุกนาทีพลังของเดียโบลก็เป็นมลพิษคอยกัดกร่อนโลกนี้50 ปีมานี้จึงไม่มีนักผจญภัยมาที่นี่อีกเลย ดังนั้นคำตอบของคำถามนี้คือข้าไม่รู้ ซุนเฟยตกตะลึงอีกรอบ ไม่รู้ นี่ก็ถือว่าเป็นคำตอบเหรอ ใช่ เพราะข้าบอกท่านทุกอย่างในสิ่งที่ข้ารู้ ดวงตาของซุนเฟยพลันลุกเป็นไฟเริ่มมีควันดำๆออกมาจากปากจมูกก็เริ่มพ่นไอขาวๆอีกไม่นานตรงหัวคงจะมีเขาปีศาจเหล็กงอกออกมาอมิตรพุทธยายป้าที่อยู่ตรงหน้าคงไม่ได้ล้อกันเล่นใช่ไหม พระเจ้าคุ้มครอง อยากจะให้แม่ชีตรงหน้ามันถูกมอนสเตอร์จับตัวไปแล้วก็ XX หลังจากนั้นก็ OOXX แล้วก็ XXOO อีกครั้งในใจซุนเฟยเปล่งถ้อยคำด่าไม่หยุดแต่เขาก็ทำอะไรไม่ได้ ได้แต่อดทนต่อไปแม่งเอ๋ยอยากจะเป็นเต่านินจาแล้วหายไปจากที่นี่ไวๆสนับสนุนช่องได้โดยการกดขอบคุณ Super Thanks ด้านล่างหรือสมัครเป็นสมาชิกช่องและเป็นกำลังใจโดยการไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อเราจะสร้างอาณาจักรแห่งการฟังให้ทุกท่านต่อไป The King
เดอะคิง
มิติอาณาจักรราชา
มิติอาณาจักรราชา